สวัสดีคนที่หลงมาดูนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ NilNeko Channel นะฮะ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะผม ส่วนใครที่กดไว้แล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะ มันเป็นกำลังใจชั้นดีให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะ ไปเข้าเกมกันเลยดีกว่า
โชว์ Monster Hunter Wilds Showcase
คือเขาจะเอาเคสมาขายใช่ไหม
ใช่ใช่
Are you shooting at me?
แม่งไม่ห้ามกูด้วยอะ
เหี้ยอะไรวะน่ะ
ยูนิโก
เห็นเมื่อกี้พูดถึงสบู่อ๋อ
อันนี้ไงสบู่ลอยเต็ม
มึงพูดอะไรวะ
มาแชร์ detail title update แรก
อ่าฮะ
ที่ไหนอ่ะ เอ้ยดูดีจังอ่ะ
อุ้ย ไอ
เอ้ยไวเวเลียน
ตัวละครใหม่
เพลง กูชอบเพลง
เพลงโคตรเพราะ กันด้วยนะอาเมียอย่าเพิ่งพูด ดังดัง
เมืองใหม่ปะวะ
น่าจะเมืองใหม่เพราะที่นี่ไม่คุ้นเลย
เออ
ไอ้ลานตรงเนี้ยไม่คุ้นเลย ใช่
เมืองใหม่
เมืองใหม
เมืองใหม่
เฮียเผ่าพันธุ์ใหม่แล้วไม่เอลนี่หว่า
เฮีย
ไม่เอวแต่ว่า โอ้ สวยอ่ะ
สวย
เฮ้ยอ๋อ Gathering Hub ป่ะเมื่อกี้
น่าจะใช่
เมื่อกี้เห็น
เยี่ยตกปลา
มีที่ตกปลาด้วยว่ะ
เอ้ยมินิเกม <chuckles>
ไอ้ Gathering Hub ชัวร์
เนี่ย Gathering Hub เลยอันเนี้ย
ใน Gathering มีข้าว กับข้าว <laughs> ในที่สุดก็มีกับข้าวแล้ว
เนี่ยมิสึ อ่ะแมวกูโดนก่อนเลย มิสึมายืนสวย
เยี่ยแม่งอย่างลื่นเลย
ๆเฮ้ยเหี้ยเดี๋ยวนะมันไม่กลมแล้วอ่ะคุณกระปุ้นปกติมันจะโดนแค่เป็นกลมๆใช่ไหมไอ้เหี้ยได้มาเป็นนี่นะ
เออเออ ฮะ อะไรอะไรเรดาวนะเรดาวที่โหดขึ้นนะ
เอาผมไม่ทันคุณกระปุ้นว่ะ
เอ้ยเอามาชุดใหม่อะเมื่อกี้
แป๊บนึงของผมไม่ทันคุณกระปุ้น
เอ้ยมาให้ตีแล้ว
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ใช่ไหม น่าจะใช่แล้วป่ะ
อะไรมาตี
มันควรจะมาให้กูตีได้แล้วโซเชีย ใช่ ใช่ใช่โซเชียไว้ตีแล้ว
ก็คือเราต้องไปไล่ฆ่าโซเชียอีกรอบหนึ่ง มิสึ
Mizutsune will be making its way to the wilds for the first title update.
First Title Update ข้าวแมวตามคำเรียกร้อง
ก็ยังมีไอ้นั่นอยู่นะที่เป็นบัฟอะ
เฮ้ยท่าใหม่ท่าใหม่
At Hunter rank 21 or above,
เติม
หึ
talk to Kanya in the Scarlet Forest to unlock the mission to hunt Mizutsune.
อะไรคุณไนท์ Unlock Hunt มิซึเนะไปอยู่กับไอ้นั่นนะ
เฮียชุดผู้หญิงโคตรสวยเลย
Arch-Tempered Rey Dau will debut
Arc
เท
in the
Tempered
มเป็ด
Arc
event quest.
ไอ้สัตว์
Tempered Arc Tempered
สีส้ม
Arch-Tempered monsters are stronger than tempered ones.
เลดาวสีส้ม โดนแน่ ใต้หัก
New armor will accompany this new enemy,
เอามีม่วง ม่วงมาเพิ่มอ่ะ
with the Rey Dau Gamma and Feline Rey Dau Gamma sets becoming available to forge.
ย้อม สี ไม่มันเป็นไอ้นี่ครับมันเป็นระดับ ความยากครับ
Hunters ranked 50 and above will be able to challenge this
เฮียอัก
เออแต่ก็ย้อมสีแกเ อ้ยแล้วมันกระตุก
fearsome foe when the event quest
อ่ะ
โอ
goes live.
้
So please give it a shot.
แล้วมันกระโดดยิงอ่ะ
ไอ้เฮีย
เอ้ยถ้ายิงเปลี่ยน เอ้ยเชี่ย
เปลี่ยนท่า
มีช็อตตามด้วยอ่ะ
นี่โตเชีย
ท่าใหม่ใช่ท่าใหม่ปกติมันยิงแค่สองกิ้วเองอันนี้มันมี
Hunters experienced the power of Zoh Shia just once in the game's story.
ยิงกิ้วแล้วบินไปยิงนะ ทำไมมันต้องทำคอยึกๆด้วย วะ
Now get the chance to fight this fearsome monster again. The Zoh Shia quest will be accessible after completing a mission
โอ้
เฮ้ยเห็นว่า
that unlocks at Hunter rank 50
แกรนหับอะที่มันเขียนว่าแกรนหับอยู่ด้านบน
and can be selected in the environment
อะ
อ่า
overview.
แกนหับ
Zoh Shia will also appear during the Wyvern's Wakening in the
ก็จะเป็นน่า จะเป็นหับ
อ๋อโซเชียแม่งโผล่มาเหมือนจินดาหาดเลยอะ
ruins of Wyveria
อื ม
and be made into a quest.
เชีย
โอ้ชุดโคตรสวย
Use materials from Zoh Shia to forge Hunter and Palico
เชีย
โอ้โห
equipment.
เชียสวย
แล้วอาวุธมาด้วย อาวุธมาด้วย
อุ้ยเหี้ยโคตรสวยเลย เชีย
เฮ้ยมันเปลี่ยนร่างได้ด้วยอ่ะ แมวเปลี่ยนร่างได้ด้วยอ่ะ
The Grand Hub is a gathering place packed with even more things for hunters to do.
โห เหี้ยแกนหับแม่งโคตรสวยไอ้เชี่ยแล้วทำไมไก่มันโคตรหลายสีเลยวะ
Have fun
ของผู้เล่นนะ
ก็
interacting with each other in new
ของแต่ละคนไง
เออของผู้เล่นน่ะเอ้ยนี่ไงนี่ไงใครอยากได้งานท่อนะ
ways.
วันก่อนใครบ่นนะเรื่องงานท่ออ่ะ
<laughs> เฮียมินิเกมมินิเกม
Roll barrel bombs into targets in the new minigame,
เอ้ย
Barrel Bowling.
นี่ไงเอาเนี่ยเอาไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮีย
จัดแจกรางวัลด้วยไอ้เหี้ยเนี่ยนะ
Play to earn useful items and pendants for your hunts.
เพนเดนต์ใหม่น่ารักอยู่
โอ
Barrel bowling vouchers can be obtained in many ways, such as via login bonuses.
้ นี่ของใหม่ บานเลยอะ
เฮียแต่ชุดโซเชียเมื่อกี้แม่ง โคตรสวยเลย
The Grand Hub has long served as a place of worship to the people of Suja.
ไปจัด สั่งฟรีใช่ไหมสั่งฟรีเขาจะไปห่วงทำไมซื้อเอาก็ได้
At night, you may find the Diva singing an offering.
แล้วเขามาคางูระแดนอะไรตรงนี้วะ
เฮียคือแกตเตอริงหับมีนัก
You can focus in on the Diva while she's performing, so be sure to
ร้องด้วยเว้ย
อ๋อก็คือนางจะมาร้องให้เราฟังตรงนี้เลยเหรอ
give her a listen when you get the chance.
โคตรโหด
The squad information counter will move from the Windward Plains to the Grand Hub once travel to the location becomes available,
อ่ะไอ้นี่มันกิว อ๋อมา อยู่แกนหับด้วยโอ เคจะได้คำง่ายๆใช่ไหมโอ้ย แต่แกนหับโคตรใหญ่แล้วก็สวยมาก
allowing you to conveniently manage your squad.
กูว่าเมืองเป็นหมันแล้วแหละไปกองกันอยู่ในแกนหับ
Unlock the Grand Hub at Hunter rank 16 and above by talking to Tetsuzan in Suja, the Peaks of Accord.
อะ Hunter rank 16
อันนี้แมวหาของวะ
ไอ้แก๊งเวนสามตัวช่วงแรกนี่หว่า
แมวทำอาหารเหรอ เจีย
หรืออลังการดาวล้านดวง
Arena Quest มาแล้วว่ะ
เกลียดอันนี้ว่ะ
Compete with hunters across the world for the fastest completion times in the
Arena เอ้ยมันไม่ใช่ quest
ใช่ใช่ใช่
newly added Arena
guild เนี่ย
ใช่
Quests.
Arena quest guild ป่ะ
ใช่ใช่ไอ้ quest arena ที่ มันสุ่มของให้เราอะ
View world rankings on the
ไอ้เชี่ยข่วย
ใช่ป่ะ
Expedition Record
ข่วยอันนั้น ไม่
มี
Board at the
เอา
ranking ด้วยเหรอ
entrance to the Grand Hub.
โอ้โห
อ๋ออ๋อ ranking ปกติ ranking ปกติ
ปกติ ไม่เป็นไรไม่สนไม่สนได้ของคือพอ
เฮ้ยดาบอะไร อะ
Challenge quests and free challenge quests will also be available as limited-time event quests.
ทำไมไม่คุ้น เลยวะ ดาบใหญ่อันเนี้ยทำไมรู้สึกดูไม่คุ้นเลยเมื่อกี้
เหมือนมีอยู่แล้วนะเห็นมีคนเอามาเล่นอยู่
เออ
Fight to shave down your time and earn the highest rank possible.
ที่มันชนตายเลยเฮีย นี่ไง Hunter King Koi อีกแล้วเห รอ
Pendants can be obtained as participation rewards for challenge quests and free challenge quests.
ตัว ขาวเมื่อกี้ตัวขาวมาแล้วไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อัน นี้
In addition, you can earn even more special pendants depending on your personal time and world ranking.
เฮีย pendant มี เอฟเฟกต์ด้วย วะ
อ๋อ World Ranking and then Effect
Arena Quest limited bounties will be available and posted on the Expedition Record Board.
อ๋อไอ้นี่ ไอ้กระดาน quest ประจำสัปดาห์ อ๋อมีของ quest arena quest อะ
Arena Quests and Challenge Quests must be fought with predetermined equipment and are for up to 2 players.
ก็คือกู ต้องลง Arena Quest เฮีย นี่ทุกสัปดาห์เลยเหรอ
Free challenge quests are also being introduced in Wilds.
โอเค
เออ
These quests have no equipment limits and are for up to 4 players. For any of these quests, you can bring support hunters to fill any available player space. Take on Arena Quests from the Arena Quest counter in the Grand Hub.
ริคาโด ไม ลอส
Gear up and prepare to prove your hunting prowess.
มีโอกาสที่จะเป็นเกม live เต็มตัวมาไวคิดว่าไม่ครับ รอดูไปแล้วกัน
เอ้ยเชนเอามาออฟฟิศนี่ไงที่กูถึงว่าไอ้เหี้ยชุดเอา มาแม่งเปลี่ยน
Change Alma's outfit from the appearance menu at camps.
เอาก็มีของมาขายเดี๋ยวงั้นอ่ะไหนมิสเตอร์เอ็กอะ
โอ้ น้องแว่นกูชุดเปลี่ยนนะ
ไหนมิสเตอร์เอ็กอะ
An outfit for Alma will be available for free,
เอามาทำเหี้ยอะไรน้องเอามา สวยอยู่แล้ว
so give this new feature a try.
ไม่ใช่อี แฮดเลอร์ด้วย
เอามามีมมาเด
In addition, after completing a certain side mission, Alma's glasses will also be changeable.
เฮ้ย
เปลี่ยนแว่นเอามาได้ด้วยเหรอเหี้ย
ไอ้เหี้ย ดาวน์โหลด content
ดาวน์โหลดคอนเทนต์
Free content is coming for all players.
free content all play โอเค
In addition to the previously mentioned outfit for Alma, classic gestures from the series are making their return.
ไอ้เหี้ย กูชอบท่าเมื่อกี้ว่ะ
These offerings will be available in the store for free.
emote ฟรีเลย
ไอ้เหี้ยท่านี้แหละ
ไอ้เหี้ยถ้าตบมือปัญญาอ่อนนะ
ท่าตบมือนะ
Cosmetic DLC Pack 1 will be launching alongside this update.
Cosmetic DLC Pack
ซื้อ
อ๋อไอ้เหี้ยไอ้คน
Premium Deluxe Edition and Cosmetic DLC pass holders can download this
ที่มีอยู่แล้วไอ้ Cosmetic DLC อ่ะ
ซื้อป่ะหรือว่าอะไร
content immediately upon
อ๋อ
ของ 3,000เขาจะมีให้มาแล้วไงคอไอ้
release.
DLC Pack 1อ่ะจำได้ปะ
เฮ้ยอะไรอ่ะโคตรสวยเลยแฟรี่
มันติดมากับ Cosmetic Pack 1ด้วย
ย่า theme song theme เพลง
In addition, new camp gear options are being added.
โอ้โห
เยี่ยแคมเกียร์อันใหม่เยี่ยก็น่ารักเลยโดชากุมะ
โอ้โห โอ้โหน่ารัก
เฮีย
ไอ้เหี้ย อย่างดีเลย
ของแต่งแคมป์
ลายแคมป์ใหม่
ตกพร้อมกันนะ
เฮ้ยได้เหรออะไรวะน่ะ หรือเขาแค่กดพร้อมกันเฉยๆ วะ
Even more
ไอ้กูชอบอันเนี้ย
ไอ้เชี่ยน่ารัก
content not included in packs will
กูชอบเพนเดนต์อัน เนี้ย
ทำไมมันแต่หัวมันอันตรายอยู่นะเนี่ย
also be available. Customize your Wilds experience to craft your own
มันไม่ใช่อย่างที่มึงคิดหรอกไอ้ เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยชุดเก่าเหรอ
personal hunting adventure.
ไอ้นี่มันชุด
Visit the official website for more details.
hunter อันเก่าไอ้ชุดของไอ้แฮดเลอร์คนเก่าอ่ะ ถ้าอันนี้มาแล้ว
ถ้าเดิมเลย
เออก็ก่อนหน้านี้มันให้แค่ท่าเดียวไง ดาวน์โหลด
Event Quest เฮ้ยเฮ้ยไอ้กบแม่งนี่ไง
เฮ้ยผ้าพันคอ
นี่ไง
Event quests are also
ไอ้เหี้ย
เผ่าพันธุ์
planned to continue coming to the game.
ไอ้เหี้ยเผ่า พันธุ์กูก็วุ่นมาแล้ว
Earn special armor, quickly raise your hunter rank, and collect ingredients for cooking on the barbecue grill in a variety of upcoming quests.
เหี้ย เผ่าพันธุ์
เหี้ยผ้า คลุม
Seasonal Event Festival of Accord
อุ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ย โคตรสวยเลยเมื่อกี้อะไรวะข้า
Each season, celebrations are held at the Grand Hub.
งหลังอ่ะ แลนฮับอ่ะฮะ
First is the celebration of spring coming April
นี่ ไง
อันนี้ไงไอ้
เชี่ย
24th,
ที่พี่ลิงอยากได้อ่ะ
the Festival of Accord
อีเวนต์นะอีเวนต์ไอ
อีเวนต์เยอะโอ้โห
Blossom Dance.
โอ้โหเชี่ย
ซากุระ
โอ้แล้วตกปลาในนี้ได้ ด้วย
During seasonal events, the appearance of the Grand
ไอ้เหี้ย
เชี่ย
Hub and
โห
ซูชิ
available meals will change, and you can obtain limited equipment,
โอ้แล้ว กูจะไปเมืองทำไมอ่ะในเมื่อที่นี่มันสวยสัสสาเนี่ย
gestures, pop-up camp decorations, and more.
เอาต้นไม้มาให้ กู
โอ้ยตัวยังใหญ่เลยเฮีย
In addition to seasonal event quests, most previously available event quests will also make a return.
อันนี้ quest เก่าที่มีอยู่ตอนนี้
อ่าอ่า ฮะ
Come join the celebrations at the Grand Hub.
โอ้ โคตรสวยอ่ะ กูหยุดอยู่แค่ตรงนี้ได้ไหมแบบไม่เปลี่ยนละ
Road Map นี่ Road Map
ไอ้มีรถแมพมาด้วย
Allow me to go over the schedule of the upcoming content.
อ๋อก็ คือคนนี้เขาจะเข้ามาในเกม
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
The first free title update for Wilds will be released on the date you see on your screens.
เมืองใหม่ไม่ใช่เมืองใหม่
Hunters will be able to
สี่
เป็นหับครับ
encounter
สาม
คุณดีวายเป็นหับ
Mizutsune,
สาม
travel to the Grand Hub,
สามสี่ สามเดือน
and take on challenging arena quests.
สามเขาหรือแล้วก็สี่เราอะไรเงี้ย
สี่เราเท่า
ของเราต้อง time zone ไหนอะ PDT หรือ
The Festival of Accord, Blossom Dance,
BST อะ
ไม่รู้สักสาม สักสี่แหละ
will be held in celebration
ก็มี
ก็คือ
of spring.
Arena Quest มีโซเชียมี Grand Hub เข้ามาแล้วก็มีมิซูซึ
Archtemper Rey Dau will debut in an event quest.
เนะ แล้วก็อีเวนต์ Blossom
เชี่ย
ไอ
In a later update,
April 23
April นี่เดือน
there will be a
24
อะไรเมษา ปะ
collaboration with another Capcom title.
เมษา 22 23เป็นอีเวนต์ซากุระมาเลย
We also plan to add a list
แล้ว
เฮีย
showing the endemic life you've captured,
ก็เร ดาวสีส้มเรดาวสีส้มมา April เหมือนกัน
and we'll share more information on this
30
โอ้โหเมษานี่คือแบบอย่างเดือด
later. Thank you for tuning in to today's announcement.
Arena มี rank
For more information about the first title update,
rank ปกติ เหมือนเก็บว่า A rank A rank S อะไรอะเหมือนปกติที่เรา
please check our official
อืม
ทำเวลา
website and social media.
อืมอืมอืม
Also, I'm happy to announce that we're planning a second title update for Wilds for summer.
เอ้ยเฮ้ย summer
summer ก็เมษาไง
Please look forward to hearing more details about it from us in the future.
ไอ้ เหี้ย ในอนาคตว่ะคุณนุ้จะมาเลย
Thank you for playing Monster Hunter
คือเขาไม่บอก ใช่ไหม
ยังไม่บอก
Wilds,
โอเคโอเคโอ้แค่นี้
and I hope you continue to enjoy the game.
ก็หรูแล้ว น้อยจะหู
เขาบอกว่า
Now let's wrap this up as we always do.
นี่เยอะแล้วนะ
Happy hunting!
เย่ happy hunting ฮะ ปล่อยเทเลนิส
Second Feed Title Update เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไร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 
เฮ้ยน้ำเสียงน้ำเสียงน้ำ
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าไอ
มาว่ะ
เฮ้ยมา
มาว่ะ
ไอ้เหี้ยมาเฉยเลย
แม่งมาจริงว่ะ
ไอ้เหี้ย กูไม่ลงน้ำนะไอ้สัตว์
แม่งมาจริงว่ะ เชี่ยสิ่งที่เขา
เออสิ่งที่เขา
ทุกคนต้องการ
โหยหากันมานานแสนนานไอ้เช่นชื่ออะไรนะ
หลักเกียร์คูด
เออลาเกียกูดเออเนี่ย ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะฮะใครที่อยากจะสนับสนุนNilNekoสามารถ donate ได้นะครับผมหรือเป็นการเข้าไปช่วยกันเล่นให้ของในเกมหรือเป็นการให้คำแนะนำก็ได้ ไปและเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ Have a nice day นะทุกคนบาย